ถักเสื้อคอเต่าแขนกับตัว อี พี ที่สี่อยู่ในแถวที่หกนะคะ สวัสดีค่ะ แถวที่หกก็มาเชื่อมต่อเลยนะคะ โซ่สามมา โซ่สามมาแล้วก็ถักลงไปในห่วงตรงนี้อีกสามหลักปลดพร้อมกันหรือว่าสามหลักรวบนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ซีเข้าไปในจุดรวบ ดึงผ่าน ขึ้นโซ่สาม ถักขึ้นมาอีกสองหลัก รวบพร้อมกัน โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาลงในตรงนี้นะคะ ช่องถัดมาแยก เราจะแยกนะคะ แยกออกจากกัน เป็นคนละทาง นี่ก็โซ่สามเหมือนเดิม แล้วก็ถัก ก็จะได้สองคู่นะคะ แต่ว่า อ่า คู่แรกก็จะมาถักเพิ่มตอนจบแถวนะคะ ทีนี้ก็โซ่สาม โซ่สาม แล้วก็ถักสองหลักปลดพร้อมกันนะคะ หลักที่หนึ่งเกี่ยวไหมขึ้นมาแล้วก็ค้างไว้ก่อน แบบนี้เราจะลดหลักเข้าไปนะคะ แบบนี้ ให้เป็นหลักเดียวแล้วก็ปลด ทีนี้ก็ถักไปหลักตรงหลักเลยเหลือสองหลักสุดท้ายก็มารวบเหมือนข้างนั้น อ๋อไม่ได้รวบ ถักปกติ ขอบในถักปกติค่ะ รวบแค่ขอบนอก ขอบนอกซ้ายขวาก็คือ อันนี้คือหนึ่งลายนะคะ อันนี้คือหนึ่งลาย จากจากตรงนี้มาหาตรงนี้ จากทางแยกตรงนี้มาหาทางแยกตรงนี้คือหนึ่งลาย แล้วก็เวลาเราลดเราก็จะลดแต่ข้างนี้กับข้างนี้นะคะ ลดข้างนี้กับข้างนี้ กึ่งกลางตรงนี้ก็ลง หลักตรงหลัก ไปตรงไปเลย จนกว่าจะจบลายนะคะ ทีนี้มาถึงตรงนี้ก็ อันนี้เหลือหนึ่ง เหลือสอง ทีนี้ก็จะยังเหลือหนึ่งนะคะ โซ่สาม ก็ลงไปในช่องโซ่สามอันนี้ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ถักหลักปกติมา เพราะว่าอันนี้มันเป็นด้านใน อันนี้มันเป็นด้านในสองข้างมันเป็นด้านในนะคะ อันนี้คือข้างนอกด้านนอก สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดกับสิบสองก็รวบเข้ามาหากัน แบบนี้นะคะ โซ่สาม แล้วก็มาถักตรงนี้แยก โซ่สาม ทีนี้ก็โซ่สามอีก โซ่สามแล้วก็มาถัก สามหลักรวบพร้อมกัน แล้วก็โซ่สามอีก โซ่สาม อ่ะ ที่เหลือก็ถักไปเลยค่ะ เหมือน เหมือนลายแรกที่พาถักเลยนะคะ บัวพาถักแค่หนึ่งลายก็พอเนาะ แล้วเดี๋ยวมาจบแถวด้วยกัน ก่อนเชื่อมต่อแถวที่เจ็ดก็มาถักสองหลัก รวบหรือว่าสองหลักปลดพร้อมกันก่อนนะคะ ค่อยโซ่สาม แล้วก็มาถักเพิ่มขึ้นมาอีกกีบ กีบสามหลัก ปลดพร้อมกัน หรือว่าสามหลักรวบ โซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอ ซีเข้าไปในจุด รวบพันหัวเข็ม แล้วก็ดึงผ่าน แล้วก็ จบแถวหรือเริ่มต้นแถวก็จะขึ้นแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ โซ่สาม โซ่สาม แล้วตรงนี้เป็นโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้านะคะ โซ่ห้า แล้วก็มาถัก คู่นี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ทีนี้ก็มาลดหลักข้างอีก ข้างตรงนี้อีกนะคะ ข้างลายด้านนี้ ตรงที่เรารวบนี่มันก็จะเป็นหนึ่งหลัก เราก็ลงแค่หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง หนึ่งหลักเหมือนกัน แล้วก็มาหลักที่สอง มารวบหลักที่สองให้เป็นหลักเดียว สองในหนึ่งเดียวแบบนี้ แล้วก็หลักที่เหลือก็ถักปกติ ถักไปก็มองแพทเทิร์นไปด้วย กลัวลืม ตรงนี้ก็โซ่สองนะคะ โซ่สอง ตรงนี้ โซ่สอง โซ่สองแล้วก็เว้น ไม่ใช่ โซ่สามก่อน อ่ะ โซ่สามมา โซ่สามแล้วก็มาควักปลดในจุดนี้ แล้วก็โซ่สามอีก โซ่สามแล้วก็มาถักหลัก ตรงนี้ธรรมดาไป หลักตรงหลัก มือไม่นิ่งค่ะ อ่า เสร็จแล้วก็จะยังเหลือสอง สองหลัก เหลือสองหลักแบบนี้ ก็ถักเลย สองหลักรวบ ปลดพร้อมกัน ตรงนี้ก็ดึงให้ตึงๆหน่อย อืม โอเค โซ่สาม โซ่สามแล้วก็มาลงคู่นี้ โซ่สามอีก สามหลัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โซ่ห้านะ ก็มาตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ทีนี้ก็มาลายที่สองก็ รวบหลักเหมือนกัน เนี่ยแบบนี้ ที่เหลือก็ถักไปเลยพอหนึ่งข้อ ตาม ตามลายที่หนึ่งเลย นะคะ ก่อนจบแถวที่แปด ก็ยังเหลือสองหลัก นะคะ เหลือสองหลัก ก็ รวบข้างเหมือนกัน แล้วค่อยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิมค่ะ เริ่มต้นกับ จบแถว โซ่หนึ่ง พันหัวเข็มแล้วก็ ปลดมาเลย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ขึ้นมา สองหลักรวบเหมือนเดิม ตรงนี้ก็โซ่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เอ็กลงไปในโซ่สาม อ่า โซ่ห้า แบบนี้ นี่ก็โซ่เจ็ด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ข้างนี้ถักสอง ถักสองกลีบหรือว่า หนึ่งคู่ สาม โซ่สาม แล้วก็มาลดหลักตรงนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทุกแถวเลย สองหลักรวบพร้อมกัน ที่เหลือก็ถัก หลักตรงหลักไป ครบแล้วก็โซ่สอง โซ่สองแล้วก็มาถักตรงนี้ ขึ้นมาให้คู่กันแบบนี้นะคะ อ่า สองหลักสุดท้ายนะคะ สองหลักสุดท้ายแล้วก็ รวบ แบบนี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด กามาเอ็กหรือว่าควัก หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ห้า ห้า เจ็ด ลืมละ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อืม หนึ่ง สอง สาม ที่เหลือก็ถักไปได้เลยแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาจบแถว อี พี ที่ห้าละกันเนาะ อันนี้ก็ถักวนไปเลยค่ะ เดี๋ยวมารอจบแถว อี พี ที่ห้าอยู่ แถวที่เก้าหรือที่แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อ่ะ อี พี ที่ห้าค่อยมาจบแถวที่เก้า นะคะ